สวัสดีครับท่านผู้ชม ทีมชาติไทยมีซิลวา แม็กเซส ในขณะที่เหงียนพวกเขาก็มีเด็กผี ในขณะที่ไทยลีกคู่สุดสัปดาห์ คู่สงครามปลาขวดน้ำ ได้บทสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมืองทองหนัก บุรีรัมย์โดนปรับ 40,000 เรียกได้ว่านักเตะลูกครึ่งไทยที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซิลวา แม็กเซส ปีกจอมเลื้อยจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมยักษ์หลักแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แทบจะเรียกได้ว่าแฟนบอลไทยน่าจะลืมจู๊ดซึมซับเบลไปแล้วก็ว่าได้ หลังจากที่น้องมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุด U17 หวังไปเยาวชนโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ และทางซิลวา แม็กเซส แนวรุกวัย 15 ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรียกได้ว่าฟอร์มเข้าตาเซอร์เด็ดกุนซือทีมชาติไทยชุด U17 เป็นอย่างมาก และล่าสุดเจ้าตัวบินกลับอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะบินสมทบกับทีมชาติไทยอีกครั้งที่ประเทศกาตาร์ ในขณะที่เพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม พวกเขาก็ไม่น้อยหน้า ไทยมีซิลวา แม็กเซส เหงียนก็มีเด็กผี จริยชา นักเตะลูกครึ่งเวียดนามปากีสถาน มิดฟิลด์ตัวกลางวัย 16 ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยจริยชามีคุณพ่อเป็นชาวปากีสถาน คุณแม่เป็นชาวเวียดนาม และไปเติบโตที่ประเทศออสเตรเลีย โดยทางจริยชามีสี่สัญชาติทั้งปากีสถาน เวียดนาม อังกฤษ และออสเตรเลีย โดยก่อนที่ชาจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูในเดือนมีนาปี 2023 โดยเจ้าตัวมาจากอะคาเดมี่ของดอนคาสเตอร์โรเวอร์ และล่าสุดเจ้าตัวถูกดันขึ้น U18 ของทีมแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแฟนบอลเหงียนต่างเรียกร้องให้คิมซังซิกเรียกตัวติดทีมชาติเวียดนาม โดยทั้งซิลวา แม็กเซสและจริยชาเป็นนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกัน และทั้งสองยังเคยเดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศฮ่องกงในซัมเมอร์ที่ผ่านมากับทีมแมนยู และล่าสุดสื่อเหงียนได้ขึ้นหน้าหนึ่งโดยระบุว่า สองดาวรุ่งหนุ่มจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ส่องแสงในทีมหนุ่มของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแฟนบอลเวียดนามต่างเรียกร้องให้คิมซังซิกเรียกตัวจริยชามาติดทีมชาติเวียดนาม เรามาลุ้นกันว่าทั้งจริยชาและซิลวา แม็กเซส ใครจะขึ้นชุดใหญ่ของทีมแมนยูก่อนกัน และหวังว่าน้องซิลวา แม็กเซสจะเรียกเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้ เรียกได้ว่าได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไทยลีกคู่สงครามปลาขวดน้ำระหว่างเมืองทองกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปรากฏว่าเมืองทองโดนปรับอ่วม ส่วนบุรีรัมย์โดนไป 40,000 คณะพิจารณาวินัยได้ประชุมและมีมติลงโทษเมืองทองและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมนัดสุดสัปดาห์ จากกรณีสงครามปลาขวดน้ำ บุรีรัมย์โดนไป 40,000 ส่วนเมืองทองโดนปรับอ่วม 240,000 บาท กองเชียร์ขว้างปาแก้วน้ำใส่แฟนบอลบุรีรัมย์นาทีที่ 84 โดนปรับ 60,000 บาท กองเชียร์ขว้างปาแก้วน้ำใส่เนวิน ชิดชอบและนักเตะบุรีรัมย์โดนปรับ 50,000 บาท เมืองทองบกพร่องในการรักษาความปลอดภัย จำนวนเจ้าหน้าที่ รปภ. ไม่ครบตามระเบียบการแข่งขัน ปรับ 20,000 บาท จิโน่ เลสเตเลรี่กุนซือของทีมเมืองทอง แสดงกิริยาไม่เหมาะสม เข้าไปประท้วงกรรมการผู้ตัดสินหลังจบเกม ปรับ 10,000 บาท และแบน 2 นัด จีโน่ให้สัมภาษณ์และวิจารณ์ผ่านสื่อหลังจบเกมทำให้เสื่อมเสียต่อองค์กรและภาพลักษณ์ของสมาคม ปรับ 100,000 บาท ในขณะที่บุรีรัมย์โดนปรับไป 40,000 บาท จากกรณีที่แฟนบอลปาขวดน้ำใส่แฟนบอลเมืองทอง นาทีที่ 84 โดยเกมดังกล่าวถือว่าแฟนบอลเข้าไปชมเกมเยอะพอสมควร แต่เสียอย่างเดียว นึกว่าดูบอลลีกอินโดนีเซีย และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นไรกับเกมดังกล่าว 3แข้งไทยกับ 3 สโมสร เจ้าพ่อแอสซิสต์ไทยลีกในเวลานี้ หลังจากที่ไทยลีกแข่งขันไปแล้ว 23 นัด ปรากฏว่า 3 นักเตะทีมชาติไทย ติดท็อป three แอสซิสต์ไทยลีก อันดับ 1 เป็นเควิน ดีโรลัมจากการท่าเรือ FC 10 แอสซิสต์อันดับ 2 ชนาธิปสรงกระสินธ์จาก BG ปทุมยูไนเต็ด 9 แอสซิสต์อันดับ 3 ธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 8 แอสซิสต์อันดับ 4 จอห์นบักโจจากสุโขทัย 8 แอสซิสต์อันดับ 5 เปาโลคาร์โดจากหนองบัวพิชยะ 6 แอสซิสต์อันดับ 6 ลูคัสเซราฟิม จากสุโขทัย 6 แอสซิสต์อันดับ 7 เซโปวิช ทรูแบงคอก 6 แอสซิสต์อันดับ 8 กิเลเม่บัสซรีกัมโปสจากบุรีรัมย์ 5 แอสซิสต์อันดับ 9 ศิโรจน์สัตย์ทองจากสุโขทัย 5 แอสซิสต์และอันดับ 10 เป็นเดวิสันเฟอร์นันเดสจากนครราชสีมามาสด้า FC 5 แอสซิสต์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ